สวัสดีค่ะ Bonjour à tous เรามาถึง EP ที่ 48 กันแล้วนะ เพื่อนๆติดตามไลฟ์สไตล์อื่นได้อีกทางนะคะ ที่ Instagram ตัวนี้เลย EP ในวันนี้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนห้องรำไทยของครูแหม่มค่ะ ซึ่งเป็นครูสอนรำไทย เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยในต่างประเทศนะคะ แล้วก็ชมรมต่างๆในประเทศยุโรป แล้วก็ฝั่งเอเชียด้วยเช่นกัน ใครสนใจการแสดงนาฏศิลป์รำไทย อยากนำเสนอวัฒนธรรมไทยที่สวยงามและงานสำคัญต่างๆนะคะ ก็ติดต่อได้โดยตรงที่เมลตัวนี้เลยค่ะ งานซ้อมรำวันนี้ไปรำอีกทีเมื่อไหร่นะคะ
วันที่ 15 เมษายนค่ะ
โอเคค่ะ
มันตรงกับสงกรานต์พอดีเราก็เลยเลือกเพลงนี้
การซ้อมรำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ได้ไปจัดขึ้นณเทศกาลการแสดงว่าวนานาชาติที่เมืองแบกค่ะ ก็จะมีนาฏศิลป์การรำไทยอยู่ในรายการด้วย และนี่ก็คือภาพวันงานในวันนั้นค่ะ สวยงามโดดเด่นต่อชาวต่างชาติที่ได้มาพบเห็นชื่นชมกันนะคะ รู้สึกภูมิใจแทนประเทศไทยมากๆเลย เราก็ย้อนมาดูเบื้องหลังกันต่อนะคะ ก่อนที่จะเป็นรูปเป็นร่างในวันนั้น แถมยังโชคดีที่มีโอกาสได้มารู้จักกับคุณต่าย ผู้มีชื่อเสียงเรื่องน้ำใจงาม แล้วก็ใจบุญด้วยค่ะ เหรอคะช่วยเหลือน้องเป็นมูลนิธิอะไรนะคะ
ค่ะ คือที่เพื่อนน้องค่ะ คือเน้นช่วยเหลือเด็กโรงเรียน มีโอกาสได้ทำงานช่วยเหลือผู้หญิงและที่ถูกสามีตีแล้วก็ทางภาคเหนืออะไรเงี้ยก็มีที่แบบโรงเรียนที่กันดารยังขาดแคลนแบบเก้าอี้ สมุดดินสออะไรเงี้ย ที่จ่ายจัดงานระดมทุนครั้งแรก
เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อไปสนับสนุนกับคุณต่ายได้เลย
เมืองไทยเลย พอเราได้แล้วเราก็จับตัวดอก เพราะว่าเผื่อบางทีมันบู้มันบี้นิดนึง
สวยมาก ส่วนการแต่งหน้านะคะก็เป็นงานถนัดของเราอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยแนะนำพี่ๆนะคะ ถึงเรื่องเทคนิคดีๆ การรองพื้น การใช้สีให้ออกมาส่วนมากจะเน้นเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้างานรำก็ต้องแบบสีจัดจ้านไปนิดนึง ผัดกะเพราอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ขอบคุณครูแหม่มมากๆนะคะ ทำอาหารอร่อยๆเลี้ยงพวกเราด้วย ประจวบกับเข้าใกล้วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรานะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาลองชุดไทยสวยๆกับพี่ๆเขาด้วย เรื่อง prop นี่ก็อย่างปังเลยนะคะ ไม่ตกหล่นหรือว่าขาดเลยนะ แถมส่วนมากเป็นงานฝีมือที่ครูแหม่มประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วยนะ เสียดายที่ไม่ได้เปิด เพลงไทยนะคะ ตอนซ้อมรำให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน เพราะว่า เราก็ต้องขออนุญาตนะคะ ก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ เหตุที่มีโอกาสได้ลองชุดไทยในวันนั้นนะคะ ก็คืองานนี้เลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะคะ ทางชมรมสตรีไทยในฝรั่งเศสก็ได้เชิญชวนพี่น้องชาวไทยที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ให้มาร่วมกันสืบสานประเพณีไทย กราบขอพรผู้ใหญ่แล้วก็ชมดอกซากุระสวยๆกันด้วย ยังมีอีกหลายเขตพื้นที่แล้วก็หลายตัวเมืองในต่างจังหวัดนะคะ บ้างก็ไปร่วมกันทำบุญที่วัด บ้างก็จัดงานรื่นเริงสังสรรค์กันตามเวลาแล้วก็ระยะทางของแต่ละคนที่จะเอื้ออำนวยค่ะทางชมรมสตรีไทยนะคะ มีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายค่ะ ทั้งให้คำปรึกษาแนะนำให้ความรู้มีการจัดอบรมสัมมนาโดยผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาเลยค่ะ เป็นสมาคมองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ เพื่อนๆสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ตามหน้า Facebook ตัวนี้นะคะ หรือจะติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็นำอาหารนะคะ มาแบ่งปันร่วมกันทานจัดปิกนิกกันน่ารักน่ารักค่ะ
A few moments later.
No, no, no.
ปิดพุงสุดฤทธิ์
No, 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 no.
สวยไหมคะไปข้างบนค่ะ โอ้สวยมากเลย โอ้ยสวยอ่ะ โอ้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกคนในฝรั่งเศส ชาวไทยในฝรั่งเศสมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ แล้วมีความสุขกันมากสำหรับวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ของปารีสชมรมสตรีไทยขอ ฝากความปรารถนาดีแต่ชาวไทยและชาวฝรั่งเศสทุกท่านค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่สงกรานต์นะคะ วันนี้วันที่ 13 เมษายน ที่ประเทศฝรั่งเศสก็มีเพื่อนๆชาวไทยค่ะ ร่วมกับชมรมสตรีไทยในปารีสฝรั่งเศสนะคะ ปิกนิกกันทานข้าวกัน แต่งชุดไทยสวยๆ ถ่ายรูปกัน แล้วก็พอดีเลยเข้ากับช่วงดอกซากุระบานพอดีเลย
Eh bien, bonne année à vous toutes, bonne année à vous tous. On est très heureux d'être là avec toutes ces femmes, toutes ces personnes. Voilà, c'est un plaisir qu'on souhaite partager. Un grand merci à vous. สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ bonne année à tous et merci de cette joie de partager avec vous. Au revoir.
หลังรับประทานอาหารร่วมกันเสร็จนะคะ ต่างคนต่างก็หามุมสวยๆ ถ่ายรูปกันไว้เป็นที่ระลึกค่ะ มาร่วมสนุกกันด้วยการรำวงฟ้อนรำแบบไทยๆนะคะ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาแก่นักท่องเที่ยวที่อยู่ที่นี่นะคะ ต่อชาวต่างชาติชาวฝรั่งเศส ต่างก็หยุดนิ่งค่ะ หยุดถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอกัน การมาพบปะสังสรรค์ในวันนี้นะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากๆ เหมือนเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านเกิดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ท้ายสุดนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ ก็ต้องมารับพรกันค่ะ มีการจัดประเพณีรดน้ำดำหัว ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยที่สวยงาม นอบน้อม เป็นวัฒนธรรมที่เราคนไทยทุกคนภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ ฉะนั้นช่วยกันสืบสานสานต่อให้ประเพณีนี้นะคะ ได้อยู่ไปตราบนานเท่านานเลยค่ะ ขอขอบคุณชมรมสตรีไทยนะคะ ที่จัดให้มีกิจกรรมดีๆในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่มาร่วมสนุกแบ่งปันความสุขกัน หวังว่าจะได้พบเจอกันอีกในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณจากใจเลย ขอบคุณทุกคนค่ะ คิดถึงนะ บ๊ายบาย และสุดท้ายจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ และตอนหน้าค่ะ ตอนต่อไปมารอเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ
ชนมันเลยเนี่ยชนมันเลยเนี่ย
สวยละ ไปที่ไหนคะร้านโปโลปะ
จ้าร้านโปโลไหม
โปโลตัวนี้เนาะ111 ยูโร
111 ยูโร
139ค่ะ เพราะว่าลดความอ้วนแล้วนะแต่ทำไมแบบขึ้นกล้องแล้วมันหน้ามันใหญ่ อุ้ยเอาอ่ะคนเดียวอ่ะเอาหน้าโอเคแต่พอมาอยู่กับพี่อ่ะเอาหน้าใหญ่กว่าพี่อีกอ่ะ
ไม่
เขาจะมีใบใหม่ให้เอาไหม ผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือก
อาจจะให้ตัวเอง
เขาให้นั่งได้ใช่ไหม กว่าจะได้นั่ง
มาเจอกันใหม่ตอนหน้าขอขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ À la prochaine.
อุ้ยมันเหมือนมืดฝนจะมาแล้วว่ะ